มาพี่น้อง สิพากินขนมจีนเด้อ ขนมจีนนี่ข้ามมื้อข้ามคืนมาจากเขาวง สกลนครพุ้นเด้อพี่น้อง ขนมจีนเจ้าประจำเจ้าอร่อย มื้อนี้แต่งโตงามบ่พี่น้อง แต่งโตไปวัดเด้อนี่ วันแม่เด้อ มื้อนี้ก็ของามแหน่เด้อ มื้อหนึ่ง ยายสอนนั่งเกาหัวอยู่พุ้น <laughs> ยายสอน <laughs> ยายสอนน้องสาวเด้นั่น น้องสาวเด้นั่น โอ้ย คนรอกินด้วย น้องกินไม่ได้ อันนี้มันเผ็ดเนาะ น้องกินไหม น้องกินถั่วเนาะ นี่กินถั่วก็ได้ อ่ะ อ่ะ เอาไหม หลานชายหน่อยได้นี่ น้องโปรแกรมนะคะ FC น้องชายของน้องติวเตอร์ แต่ก่อนน้องติวเตอร์จะออกกล้องกับย่า ย่าบ่อยเนาะ ไปไหนไปด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเลย แต่คนนี้ไม่ค่อย นานๆเจอที เขาไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ว้าย ว้าย อร่อย อร่อย ถั่วอร่อย ถั่วหวาน หวานกรอบ มาแซ่บด้วยกันด้วยจ้ะ หลานชายก็ หลานชายหล่อบ่พี่น้อง อ่ะ น้อง น้อง มองกล้อง โอเค ตาโตๆ ตาโตๆ <laughs> ไม่ต้องหลับตา คุณย่าบอกว่าตาโตๆ หลับตาเฉยเลย <laughs> ย่าบอก เออ ตาโตๆ โอ้ ตาโต ตาโต โอเค รอแค่บอกว่าให้เฮ็ดตาโตๆ แล้วว่าหลับตาลงเฉยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่หลานข่อยก็ได้ มากินแซ่บเด้อจ้า มื้อนี้ว่าสิแกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็มาจากบ้านห้วยน้ำเที่ยง ต้มมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อฟักทองมาแล้วว่าจะแกง แกงเปิด ย่ากินด้วย ย่ากินด้วย ป้อนปาก เอาใส่ปากให้ย่าสิ น้องใส่ปากให้ย่าสิ ถั่วอร่อยหวาน ย่ากินด้วย เอาใส่ปากให้ย่าหน่อย เอาใส่ปากให้ย่าหน่อย เอา อ้ำ เอามา เอา ไหน เอา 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 เอามา เอาใส่ปากให้ย่าหน่อย อ้าว แกล้งย่าเหรอ แกล้งย่าเหรอ เอาไม่ให้ย่ากินเหรอ ให้ย่ากินด้วย คิดถึงพี่ติวไหม พี่ติวเอ้ย คิดถึงน้องบอ พี่ติวไม่ได้มาเลย ปกติติวเตอร์ต้องมานะคะ FC วันนี้เขาไม่ได้มา ติวเตอร์อยู่กรุงเทพฯ เลยบ่ได้มา ปีที่แล้วมาเนาะ ปีที่แล้วก็มา ปีนี้ไม่ได้มา แซ่บคัก ขนมจีนก็มาแต่ไกลโพด มาจากเขาวงร้านดัง ย่ากินหน่อยดิ เอาย่ามากินกับขนมจีนหน่อยดิ เอาใส่ปากให้ย่าหน่อย ป้อนย่าหน่อย น้อง
แม่สอนเนี่ยไปเห็นมันดีปุ๊บ
มันเต็ม เดี๋ยวจะล้างเครื่อง ไหนพี่ย่ามา พี่ย่ามา พี่ย่าไปซื้อไอ้ปรับผ้านุ่ม พี่ย่ามา
ไม่ต้องไม่
สวัสดีครับ เออ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มากินขนมจีนต่อ อะไรวะ ข้าวอร่อยจัง ข้าวไข่ กินแข่งกันใคร กินแข่งกันใครจะหมดก่อนกัน กินแข่งกัน อ้ำ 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 อ้ำใส่ปาก เอาไข่ด้วย เอาไข่ด้วย เอาไข่ด้วยเด้อ เอาไข่ด้วยครับ อ่ะกินแข่งกันกับย่าใครจะหมดก่อนกัน โหคำใหญ่จังเลย อือหือป้อนปะยาด้วย ป้อนยาด้วยไข่น้องอ่ะแล้วยากินด้วย น้องกินไข่เหรอ อืม อืม แซ่บ อร่อย อืม อร่อย ไหนยากินหน่อย ยากินไข่หน่อย กินไข่น้อง อร่อยจังเลยใครเจียวให้ ย่าสอนเหรอ อืม อร่อย อยู่บ้านน้องสาวเด้อพี่น้อง น้องนี่ นี่ เอาน้ำบ่เอาน้ำบ่เอาอะไร เดี๋ยวน้ำให้อันนี้เอากุญแจให้ย่าหน่อยอ่ะ อันนี้ให้ย่าหน่อยเอาให้ย่าหน่อย หนูเอาน้ำให้น้องหน่อยลูก เดี๋ยวพี่เอาน้ำให้นี่ไงพี่เอาน้ำมาแล้ว น้ำน้ำ น้ำน้องหน่อยน้ำน้องหิวน้ำขนตาก็ยาวยาว ขนตายาวครับ อ่ะเอาน้องเนี่ย ขนตายาวครับพี่น้องเอ้ย
เห็นเอื่อยเห็นเอื่อยแล้วอยากไปนะ
อย่าร้อง
ว่าท่านถึง ว่าท่านถึงอันนี้
กินต่อหลานหน่อยไปเรา เป็นเอื่อยยาง เลยอยากไปน้ำเอื่อย โอ้ย
หนูไปเปลี่ยนเอาโต๊ะทีอันนี้เพิ่น พุ่มอันนั้นนะหนู พุ่มที่นอนไอ้นั่นบาผาพุ่มที่นอนตัวนั้น
เอี่ยมสวย ผู้ใดล่ะสั่ง
ยายสอนล่ะสั่งให้
จักบาท
เอี่ยมบ่แพงดอก แต่ว่าค่าส่งมันแพง
ค่าส่งจักบาท
40
ละเอี่ยมจักบาท
หมวกค่าส่ง 20
ทั้งหมดน่ะ รวมกันน่ะกี่บาท
74 บาท
อ๋อ มันก็สวยอยู่
สีชมพูที่สวย แต่ว่านี่หยิบบ่ถืก คือสิยายสอนว่าเสียนี่อยู่
เดี๋ยวยายสิไปซื้อสั่งเอี่ยมมาไว้ เฮ็ดกับข้าวกันเด้อ เอฟซี
เป็นเชฟกระทะ
บ๊ายบาย สิเป็นเชฟกระทะเหล็กกะ บ่เป็นสมร ชาแนลหรอวะ <laughs> แล้วก็กิน กิน กิน กินเนาะ ทำแล้วก็กิน กิน โอเคนะ บ๊ายบาย